กบปภัสราเปิดตัวลูกเขยทายาทตระกูลดัง หอมแก้มโชว์หวาน ไม่เคยมีใครได้เห็น ก้มกราบว่าที่แม่สะใภ้สมบัติมรดก สองพัน ไร่ กบปภัสรายกให้ลูกสาว หลังเปิดตัวลูกเขยทายาทตระกูลดัง น้องเหนือดิษยาลูกสาวกบปภัสรา เปิดตัวหนุ่มตีทายาทตระกูลเทพกาญจนา อวดรูปรักกันมุ้งมิ้ง ตามประสาวัยรุ่นจนเพื่อนๆแซวกันเพียบยิ่งโตความสวยยิ่งฉายแววตามแบบคุณแม่จริงๆ สำหรับน้องเหนือดิสรยา ลูกสาวของกบปภัสรา เอพรเทพ เตชะไพบูลย์ แถมคุณแม่ยังเซอร์ไพรส์ลูกสาว ด้วยการพาหนุ่มเจเจ ที่น้องเหนือปลื้มมาร่วมอวยพร ทำเอาลูกสาวแฮปปี้อยู่ไม่น้อย ส่วนเรื่องสเปคลูกเขย กบปภัสรา ก็บอกว่าเป็นเรื่องแฟนของลูก แม่ขอเป็นคนดีทำมาหากิน ดูแลเลี้ยงลูกได้ไม่มาเอาของลูก แล้วก็สรุปว่าเอาให้เหมือนป้านี่แหละ เพราะป้าเขาก็ห่วงเหมือนกัน แต่สรุปแล้วมันเป็นเรื่องของเด็กๆ เพราะสุดท้ายแล้วการที่เขาจะหาใครสักคนมาอยู่ในชีวิต เขาเป็นคนเลือกดีที่สุด